นับตั้งแต่เริ่มการแข่งขันในปี 1992 พรีเมียร์ลีกเคยมีแฮตทริกจากตัวสำรองเกิดขึ้นเพียง 7 ครั้งเท่านั้น โดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในเดือนกันยายน 2022 เรามาดูกันครับว่ามีใครบ้าง โอเล่กุนนาโซชา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ 6 กุมภาพันธ์ 1999 โอเล่กุนนาโซชา ไม่เพียงแต่เป็นนักเตะคนแรกที่ทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกหลังจากลงมาเป็นตัวสำรองเท่านั้น แต่เขายังคงเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ยิงได้ 4 ประตู หลังจากลงมาเป็นตัวสำรองในเกมเดียว สิ่งที่ทำให้ความสำเร็จนี้ยิ่งน่าประทับใจยิ่งขึ้นไปอีก คือการที่เขาลงมาจากตัวสำรองในนาทีที่ 71 ของเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 8-1 ไม่มีนักเตะคนใดใน 7 คนที่ทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกในฐานะตัวสำรองที่ลงมาช้ากว่าที่โซชาทำได้ในวันนั้น ขณะที่ยูไนเต็ดนำอยู่ 4-1 อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ส่งตัวสำรองชาวนอร์เวย์ลงมาแทนดไวท์ยอร์กที่ทำไป 2 ประตู โซชาทำประตูแรกผ่านเดฟบีเซนในนาทีที่ 80 ก่อนจะยิงเพิ่มอีกในนาทีที่ 88 91 และ 94 ของเกม จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลเบงค์ เชลซีพบวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส 27 มีนาคม 2004 เมื่อคลาวดิโอ ราเนรีส่งจิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลเบงค์ลงสนามแทนเจเรมี่ในเกมที่พบกับวูฟที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเดือนมีนาคม 2004 ทีมเชลซีของเขาตามหลังอยู่ 2-1 คาดว่าสิงห์บลูจะคว้าชัยชนะได้อย่างง่ายดายในการไล่ตามอาร์เซนอลที่อยู่หัวตาราง โดยต้องเจอกับทีมที่อยู่อันดับสุดท้าย แต่ถึงแม้จะขึ้นนำในนาทีที่ 4 จากมาริโอ เมลชิโอน แต่พวกเขาก็ตกเป็นฝ่ายตามหลังในนาทีที่ 57 3 นาทีต่อมาฮัสเซลแบงค์ลงสนามจากม้านั่งสำรอง 10 นาทีหลังจากกองหน้าชาวดัตช์ถูกส่งลงสนาม แฟรงค์แลมพาร์ดก็ยิงประตูตีเสมอให้กับเชลซี จากนั้นฮัสเซลแบงค์ก็สร้างความเสียหายในช่วง 13 นาทีสุดท้ายของเกมด้วยแฮตทริกสุดเร้าใจ ที่ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับฮัสเซลแบงค์คือแฮตทริกนี้เกิดขึ้นในวันเกิดครบรอบ 34 ปีของเขา ส่งผลให้เขาเป็นหนึ่งใน 2 ผู้เล่นที่ทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกได้ในวันเกิดของพวกเขา ร่วมกับคาร์ลอส เตเวสในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2011 วันเกิดครบรอบ 27 ปี โรเบิร์ต เอิร์นชอว์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบชาลตันแอตเลติก 19 มีนาคม 2005 เวสต์บรอมตกที่นั่งลำบากอย่างหนักเมื่อต้องเดินทางไปเยือนเดอะแวลเล่เพื่อพบกับชาลตันแอตเลติกในเดือนมีนาคม 2005 ก่อนเริ่มเกมเวสต์บรอมรั้งอันดับที่ 19 ห่างจากโซนปลอดภัย 5 คะแนน โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียง 9 นัด ในช่วงเวลาที่ร็อบเอิร์นชอว์ลงสนามในเกมนี้ ทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ 1-1 ขณะที่เหลือเวลาอีกเพียง 26 นาที ภายใน 9 นาที เอิร์นชอว์ก็พาเดอะแบ็กกี้ส์ขึ้นนำก่อนจะยิงเพิ่มอีกในนาทีที่ 84 และ 90 ปิดท้ายด้วยแฮตทริกเดียวในพรีเมียร์ลีกของเขา การชัยชนะนอกบ้านในเกมนี้ทำให้พวกเขาแพ้เพียง 2 นัดจาก 9 นัดสุดท้าย และปิดฉากเส้นทางการรอดตกชั้นที่น่าเป็นไปไม่ได้อย่างที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก เอ็มมานู